ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง TAE TALE ด้วยนะครับ จะได้รู้ว่าเพื่อนๆชอบ Battle Beast กัน แล้วผมจะลุยทำซีรีส์พี่แมวขาวยาวๆเลย เอาละว่าแล้วก็มาลุยเล่ม4กันต่อเลย ฝูงนกเอเลี่ยนเคลื่อนที่วนล่อ Battle Beast พี่แมวขาวของเราก็คำรามลั่น นี่จะเป็นศึกแห่งเกียรติยศ เรียกได้ว่าพร้อมสู้แบบเต็มที่ แต่พอเจ้านกพวกนั้นได้ยินเสียงคำราม กลับไม่โจมตี แถมยังหงอมาคอเคลียเลียเท้าพี่แมวขาวแทน จากที่เตรียมเปิดศึกกลายเป็นโดนความน่ารักตกเข้าเต็มๆ ปกติคนเขาก็เป็นทาสแมว แต่คราวนี้เหมือนแมวขาวจะกลายเป็นทาสนกซะเอง เจ้าชายซาลาก้าถึงกับพูดขึ้นว่า เออ นี่ท่านได้เพื่อนใหม่แล้วสินะ พอเจ้านกทำท่าจะขู่เจ้าชาย ก็ต้องถอยออก เพราะโดนพี่แมวขาวคำรามใส่ สุดท้ายทั้งคู่เลยได้พาหนะใหม่ขี่เจ้านกยักษ์ที่เรียกว่าจีนาว เดินทางสำรวจดวงดาวแฟนทาเนีย ที่ได้เปลี่ยนไปมากในช่วงพันปีที่ผ่านมา ระหว่างทาง ทั้งสองได้ยินเสียงขอความช่วยเหลือ หญิงสาวเอเลี่ยนติดกับดัก เธออ้อนวอน ช่วยปล่อยข้าด้วยเถิดท่านตัวโตแข็งแกร่งข้าจะซาบซึ้งเป็นอย่างยิ่ง แต่พี่แมวขาวสุดด่านชากลับตอบห้วนๆโทษทีนะข้าไม่มีเวลา และข้าไม่เชื่อใจใคร เพราะสิ่งเดียวที่เขาต้องการในตอนนี้ คือได้ประมือกับเดอะจักเกอร์นอตแต่เจ้าชายสลากากลับพูดเสียงเข้ม นี่ท่านล้อเล่นหรือเปล่า เราไม่ได้รีบขนาดนั้นข้ารอเป็นพันปีเพื่อกลับบ้าน ท่านจะใจร้ายเกินไปหน่อยแล้ว สุดท้าย Battle Beast ก็ยอมช่วย หญิงสาวคนนั้นจึงหอมแก้มพี่แมวขาวไปหนึ่งที จนพี่แกหน้าเหวอแทบไม่รู้จะทำตัวยังไง และทันใดนั้น ร่างใหญ่โตของพี่แมวขาวก็ทรุดลงหมดสติ เพราะที่แท้นี่คือกับดัก เมื่อ Battle Beast ลืมตาตื่นขึ้น ตรงหน้ากลับไม่ใช่หญิงสาวสวยอีกต่อไป แต่คือหญิงชราใบหน้าพรั่นพรึง เธอหัวเราะเยาะเจ้าหลงกลข้าเหมือนชายทุกคนที่เคยหลงไหลในร่างอันสาวและสวยของข้าก็คือจะขิงว่าตอนสาวตัวเองสวยนั่นแหละ แต่ตอนนี้ก็สภาพอย่างที่เห็น เจ้าชายสลาก้าตะโกนถาม เจ้าจะทำอะไร หญิงแก่ตอบเรียบ ก็จับพวกเจ้ามากินยังไงล่ะ เธอเล็งเจ้าชายไว้เป็น appetizer ส่วน Battle Beast เธอถึงกับพูดว่าแค่ขาของเขาเอาไปหมักเกลือ แขวนตากไว้ คงจะเป็นเนื้อ dry age ชั้นเลิศ แต่พี่แมวขาวเรากับคำรามกับข้าไม่ใช่ผู้เริ่มศึก แต่พนันได้เลยว่า ตอนจบแกนั่นแหละที่จะถูกกิน หญิงชราหัวเราะก้อง แล้วลากร่างเจ้าชายไปเหมือนจะโยนลงเข้าหม้อ เจ้าชายร้องลั่นไม่นะข้าเป็นเจ้าชายแห่งแฟนเทเนีย ครอบครัวของข้าปกครองดาวดวงนี้ หญิงแก่ไม่เชื่อ แต่แล้วหลักฐานก็มาถึงเจ้านกจีเนาคาบกรงเล็บของเดอะโคลอซัสมาทิ้งตรงหน้า เธอตกใจทันที นั่นคือสิ่งที่ข้าคิดหรือเปล่า เจ้าชายรีบพูด ข้าบอกแล้วไง ว่า Battle Beast ฆ่าเดอะโคลอซัส โดย Battle Beast ดึงกรงเล็บนั้นออกมาหลังจากกินมัน หญิงชราเบิกตากว้าง เจ้ากินเดอะโคลอซัสอย่างนั้นเหรอ แต่แทนที่จะโกรธ เธอกลับสนใจรสชาติของเนื้อมันซะมากกว่า บทสนทนาทำให้หญิงชราเผยความจริง ว่าเธอคือวาคูล่าแม่มดผู้ยิ่งใหญ่แห่งแฟนทาเนีย ในตอนก่อนที่สองพี่น้องผู้โหดเหี้ยมเดอะจักเกอร์นอตและเดอะโคลอซัสจะยึดครองดวงดาวเจ้าชายเซลากาถึงกับอุทานว่าวาคูล่านี่เจ้าเองเหรอ จากศัตรูกลายเป็นเพื่อนเก่า แม่มดหัวเราะ พร้อมเสกคืนร่างกายเดิมให้กับเจ้าชาย และเพื่อ Battle Beast เธอหลอมกรงเล็บเดอะโคลอซัสสร้างเป็นอาวุธในตำนาน ดาบประกายสายฟ้าดัสคูลาดาบที่ไม่มีวันถูกทำลายให้แก่พี่แมวขาว พี่แมวขาวของเราคำรามสะใจในอาวุธคู่กายเพื่อสู้กับดิจักเกอร์นอตทั้งคู่จึงขึ้นขี่จีเนามุ่งหน้าไปยังพระราชวัง เจ้าชายเซลากาพูดระหว่างทางว่าดวงดาวนี้เปลี่ยนไปมาก เมืองและถนนหายไป ประชาชนของข้าไม่เหลือ เกิดอะไรขึ้นกันแน่ และเมื่อถึงพระราชวัง เบื้องหน้าเป็นตึกสูงตระหง่านที่ยังคงเหลืออยู่เพียงแห่งเดียว ตัดฉากมาภายในวังเสียงของขุนนางดังขึ้น นายท่านกบฏกลุ่มสุดท้ายถูกกำจัดหมดแล้ว ไม่มีใครกล้าต่อต้านท่านอีกต่อไป แต่เสียงเย็นเยียบตอบกลับมาทำให้เอเลี่ยนตนนั้นสะท้าน ถ้าเช่นนั้นเราคงเจอปัญหาใหญ่เสียแล้วข้าเสพติดรสชาติอันหอมหวานของเนื้อชาวแฟนทาเนีย และข้าไม่อาจพอใจกับสิ่งที่ด้อยกว่านั้น พวกผู้ภักดีทั้งหลายคงต้องอาสาสังเวยตัวเองเป็นอาหารให้ข้าเสียแล้ว สิ้นคำกรงเล็บยักษ์ฉีกร่างขุนนางในพริบตา เลือดสาดกระเซ็นซากกระดูกชาวแฟนทาเนียเกลื่อนกลาดพื้นห้อง และนั่นคือการเปิดฉากของเดอะจักเกอร์นอต เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆ กับ Battle Beast เล่ม4พี่แมวขาวตัวโปรดของผม ที่ทุกครั้งที่โผล่มาคือเนื้อเรื่องโคตรจะเข้มข้นจริงๆ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง TAE TALE กันด้วยนะครับ และถ้าใครอยากดูเล่ม1ถึง3ก็ไปดูได้ที่ TikTok TAE TALE แล้วเจอกันในตอนหน้า เพราะศึกกับเดอะจักเกอร์นอตกำลังจะเริ่มต้นแล้ว